เดตข้อมูลกับคุณนิพนธ์ สุวรรณประสิทธิ์นั่นเองนะคะ กรรมการผู้จัดการสถาบันการลงทุน คิว ไอ คิว พี บริษัทหลักทรัพย์ไอร่าจำกัดมหาชน สวัสดีค่ะพี่นิพนธ์ค่ะ
สวัสดีครับ
อ่า ตลาดก็ใกล้จะปิดแล้วล่ะ อ่ะ ปิดแล้วล่ะ at close ละ เอ ที ซี แล้วนะคะ
ก็คงประมาณ แถวๆนี้นะฮะ
ค่ะค่ะ
วันนี้ก็น่าจะเป็นสถาบันซื้อนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
รายย่อยขายนะครับ
ค่ะ อืม
ก็ตอนที่สถาบันขายรายย่อยซื้อนะฮะก็ขึ้นมาสถาบันซื้อรายย่อยก็ขายนะ
ค่ะ อ่า ก็มองว่ายังได้อยู่ใช่ไหมฮะ สำหรับการเคลื่อนไหว
ก็
อินเด็กซ์
สถาบันขายไป สัก แปดพันล้านนะ
ค่ะ
ก็มีเงินอยู่ในมือ แปดพัน ล้านก็ดูว่าจะทำอะไร นะ แปดพัน ล้านเนี่ยวันนี้ก็เห็นซื้อไปก็จะมี ตัวหลักๆก็จะเป็น บี ดี เอ็ม เอส นะ
อ๋อ โรงพยาบาลกรุงเทพ
แล้วก็ใช่โรงพยาบาลเทศแล้วก็มีไร่ปูนใหญ่ทำอินเด็กซ์นะฮะ
ค่ะ
แล้วก็มีซื้อสวัสดิ์อะไรเงี้ยนะครับ
ค่ะ
ก็ประมาณเนี้ย
ก็กระจายกัน
ก็ก็ใช่ใช่ก็ยังมีเงินเหลืออยู่นะเขาก็ยังมีเงินเหลืออยู่นะ นะครับแต่เงินก็จริงๆก็ต้องไปขายตัวอื่นออกอะไรเงี้ยนะแต่แต่ที่ขายเนี่ยจะเป็นพวกเราเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เพราะวันนี้รายย่อยขาย ขายแหลก
อืม หนีไปเที่ยว
ขายแหลกขึ้นมาก็ขาย
ค่ะ
นะครับ โดยทางเทคนิคของเซตเนี่ยนะครับก็ที่บอกว่ามันยังไม่ได้ขาดแต่ว่ามันอาจจะย่อได้นะฮะ
อืม
การ reversal เนี่ยใน time frame day เนี่ยนะครับ oscillator มันยัง
เอก
มันยังไม่ได้มานะฮะ
อืม
นะครับถ้าจะมาเนี่ยมันจะขึ้นต่อวันจันทร์นะครับ
ค่ะ
อันนี้ก็แสดงว่าแนวความคิดของเซตนะ บางคนก็ยังบอกว่ายังลงไม่จบยังปรับฐานลงต่ออีกนะครับ
ค่ะค่ะ
บางคนก็บอกว่าจบแล้วอย่างเราเนี่ยเราบอกว่าจบแล้วนะ
อ่า ค่ะ
แล้วก็น่าจะค่อยๆขึ้นไปทดสอบแถวพันหกมีย่อแล้วไปพันหกร้อยห้าสิบโดยคาดว่าต่างชาติจะเข้ามาอะไรอย่างนี้นะ
ค่ะ
ก็ก็แล้วแต่นะครับทางใดทางมันนะ
ของ ของพี่นิพนธ์ในส่วนของ
ก็
price chart ที่เกิดขึ้นใช่ไหมฮะ ที่ดูก้อน
ก็ใช่ใช่
ก้อนสามก้อนเนี่ย
เราเราดู เราดู time frame week เนี่ย
ค่ะ
ใน เอ็ม เอ ซี ดี ยังเป็นขาขึ้นอยู่นะ
อ๋อถ้าดู time frame week ใช่ไหม
แล้วก็แท่งแท่ง สองเราดู Elliott Wave ว่าถ้าถ้ามันหลุดจากนี้ลงไปเลยนะฮะหนึ่งห้าสี่เจ็ดเนี่ยมันก็จะจบการขึ้นเลยนะ
ค่ะ ค่ะ
นะครับซึ่งมันไม่น่าจะใช่นะ
อืม
มันมันไม่น่าจะใช่นะครับ
ค่ะ
มันน่าจะมีอีกหนึ่งระลอกนะครับของการขึ้นนะครับ ซึ่งก็ต้องไปดูแล้วหุ้นกลุ่มไหนขึ้นนะครับหลังสงกรานต์เนี่ยนะก็ก็ต้องดูไปนะฮะ
ค่ะ อืม
คือถ้าหุ้นใหญ่ไม่ขึ้นเลยเราคาดว่ากลุ่มธนาคารพาณิชย์เนี่ยผลประกอบการดีมีตังซื้อป่ะล่ะ
ค่ะ
ถ้ามีมันก็จะขึ้นได้นะฮะถ้าหุ้นใหญ่ขึ้นได้เนี่ย มันก็ทำให้เซ็ตขึ้นได้อันนี้ถ้าวิเคราะห์จากเซ็ตนะ
ค่ะ
แต่ในการลงทุนจริงๆในหุ้นเราก็ไม่ได้ดูเลยนะเราไม่ดูเซ็ตนะครับเราเราจะดูไปหลายตัวนะครับ
ค่ะ
อย่างเรายกตัวอย่างว่าถ้าเราเล่นเก็งกำไรแล้วเราดูว่านะครับวันนี้หุ้นอะไรต้องปิดราคาเท่าไหร่แล้ววันจันทร์น่าจะไปต่อนะแสดงว่าวันจันทร์เรามองว่าไปต่อได้นะฮะ
ค่ะ อืม
เรามาดู เค ซี อี นะต้องปิดหกสิบ
อ่าเดี๋ยวไปดูเค
นะฮะ
ซี อี แป๊บหนึ่งนะฮะ
ปิดหกสิบ ถ้าไม่ปิดหกสิบนะแล้วก็ก็จะอยู่ที่ห้าแปดนะฮะ
ค่ะ
นะครับ ถ้าลงไปห้าแปดวอลุ่มหายก็ขึ้นต่อไปได้นะ
ค่ะ
นะครับ ฮาน่าต้องห้าเก้าจุดห้าก็ก็ฮาน่าขับปิดเท่าไหร่นะ ฮาน่าเนี่ยก็ควรจะปิดที่ห้าสิบเก้าบาทเจ็ดสิบห้านะครับ
ค่ะ
วันนี้ก็ห้าแปดห้าสิบก็สองตัวนี้ก็ปิดไม่ได้ละมีสวัสด์นะฮะ
ค่ะ
สวัสด์เนี่ยควรควรจะปิดที่แปดสิบห้านะฮะแปดสิบห้าแปดสิบห้าห้าสิบแปดห้าสลิดก็ได้นะ
ค่ะ
เพราะว่าวันนี้กองเข้านะแปดสิบห้าห้าสิบเนี่ย
ค่ะ
คือถ้าตัวไหนปิดแปดห้าปิดได้เดี๋ยวแสดงว่าน่าจะเป็นกองเข้านะ
ค่ะ
จะเป็น M เอ็ม ที ซี นะฮะ เอ็ม ที ซี ก็ควรจะปิดได้ที่หก หกสิบเจ็ดบาทเจ็ดสิบห้านะ แล้วก็จะเป็น อาจจะผิดไปสเปซนึงอะไรก็ได้นะเช้ายอดแล้วก็วิ่งกลับก็ได้นะครับ ก็จะเป็น เค ที ซี ก็ระยะก็ขายเยอะละ เค ที ซี ควรจะปิดที่เจ็ดสิบแปด เจ็ดสิบห้านะครับก็ก็ก็สูสีนะ
อ๋อกำลังรออยู่ <laughs> จะได้ปะ
นะครับ แต่มันก็สูสีอ่ะมันก็สูสีนะฮะ
ค่ะ
มันก็จะมีสองตัวที่ปิดไม่ได้ที่ชัดๆก็จะเป็น เค ซี อี ใช่ไหมฮะ
เค ซี อีใช่ไหม
กับกับฮาน่าเอ่อที่ที่ปิดไม่ได้ เคซี
อืม
อี ก็ปิดหกสิบ นะปิดหกสิบปิดไม่ได้ก็ไม่เป็นไรวันจันทร์มันก็จะวอลุ่มหายเลยนะฮะแสดงว่าวันจันทร์ไม่ไปต่อหรอกมันอาจจะไปต่อสัปดาห์หน้าอะไรเงี้ยนะ
อืม ค่ะค่ะ
โดยมีระดับที่ห้าแปดนะครับ
อ๋อแนวรับเดิมนะฮะ
แต่เราก็จะดูเป็นเป็นอ่าใช่เป็นรายตัวก็สรุปว่าขายขายไปแล้วเมื่อเช้านะฮะเมื่อเช้าก็ขายเปิดมาขายไปหกสิบห้าสิบ ก็ก็รอซื้อกลับแนวแนวห้าแปดห้าแปดห้าสิบอะไรก็ว่าไปนะ
แต่ก็ไม่ต่างกันนะพี่หกสิบห้าแปดเนาะ
บาง บางคนก็ซื้อเขาซื้อทิ้งแบบว่า
หมื่น
ล้านหุ้นเนี่ย
อ๋อล้านหุ้นก็ได้มาสองล้าน
อืมอืมเดี๋ยวนี้เขาเล่นกันแบบนี้เขาเล่นกันแบบว่าใหญ่ออเดอร์ใหญ่แล้วเขาก็เล่นกันสั้นมาก
โอเค จ้าวันละล้านสองล้าน
เจ้าเจ้าเหนื่อยนะเจ้าเหนื่อยนะ
อืม ค่ะค่ะ
เจ้าเจ้าเจอลูกค้ามีเจ้าก็เหนื่อยกันนะ แต่เจ้าเจ้าต้องบริหารได้ดีนะเจ้านี้ไม่
<laughs> อย่างนี้จ้าไม่เล่นด้วยแล้วล่ะเล่นแรงอ่ะจะเอามากะรวยวันเดียวรวยอ่ะโอ๊ยตายละ
ใช่ แต่เขาเล่นอย่างนี้ตลอดนะเล่นแรงแบบนี้
ค่ะ
บางคนเทรดวันหนึ่งพันล้านเนี่ยคนเดียวเนี่ย
อืม ค่ะ
พอร์ตเดียวเทรดวันละพันล้านเราเล่นสั้นอยู่เนี่ยนะเราเล่นเล่นเล่นแบบ คือคือรายใหญ่มันเล่นหุ้นเล็กอ่ะนึกออกไหมฮะ
อ๋อต้องรีบเพ่น เดี๋ยวติดหุ้น
มันมันก็ ก็เมื่อกี้เห็นขาย เค ที ซี ปั๊บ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 ขายขายแบบว่าเขาก็ก็บิดขึ้นมาแล้วนะซื้อขึ้นมาแล้วนะไม่ยอมกูจะขายอะไรอย่างเงี้ยนะ
อืม
ก็เขาเล่นสั้นน่ะเล่นสั้นนะครับ
อ่ะ เค ที ซี ก็ปิดเจ็ดสิบแปดห้าแล้วพี่
อ่า
ปิดละปิดละ
เอ่อตัวไหนฮะ
เค ที ซี ค่ะ
เค ที ซี เจ็ดแปดห้าสิบก็ก็น่าจะพอสมควรนะ
ค่ะ
มันต้องมันต้องปิด มันต้องปิดแค่ประมาณเนี้ยสูสีแบบเนี้ยนะครับก็เช้าอาจจะมีย่อก่อนเช้ามีย่อก่อน
แล้วสวัสด์อ่ะ อ่าสวัสด์ก็ปิดละแปดห้าห้าสิบ
อ่า อ่า สวัสดิ์ก็ทุกตัวผิดต่ำไปยี่สิบห้าตังค์นะ แต่ก็ถือว่าไม่ได้เสียหายมากเหมือนในฮาน่ากับกับ
อืม
เคซี
เคซีนั่นเป็นแดงเลย
อีเนี่ย <laughs> เสียหายเยอะ
แม่ ปิดไม่เป็นแท่งเขียวเลยนะ
เสียหายเยอะ เสียหายเยอะเพราะเมื่อวานมาแรงเมื่อวานมาแรงก็วิธีการของเขาก็เดี๋ยวก็วัน
อ๋อมันแรงเกิน
วันจันทร์เขาก็เคลียร์เคลียร์เคลียร์แล้วก็อาจจะท้ายถ้าเขาจะเล่นต่อท้ายวันจันทร์ก็ล่างขึ้นมาให้เป็นแท่งเขียวอะไรเงี้ยนะครับ
ค่ะค่ะ
แต่มันก็ไม่ได้เสียอะไรเพราะว่า volume มันน้อยกว่าเมื่อวาน
อ่า อ่า
นะครับลงแต่ volume ไม่ได้มากนะเดี๋ยว เค ซี เมื่อวาน volume พันแปดใช่ไหมครับ
อืมค่ะ
วันนี้วันนี้ เค ซี อี volume ก็อยู่ที่พันสองก็ไม่เป็นไรนะเพราะ volume มันลดลงนะ
ค่ะ อืม
ลงแล้ว volume ลดเนี่ยไม่เป็นไรนะ
คาราบาวคาราบาว
คือพอจะเล่นต่อก็ต้องใส่ขึ้นไป volume สองพัน สามพันอะไรอย่างเงี้ยนะ
ค่ะ
ก็แต่ถ้าจะเล่นจริงนะ มันก็ต้องเล่นแบบนั้นนะครับ
อ่ะคาราบาวพี่
อ่ะก็ประมาณนี้คาราบาวก็ไม่วันนี้ก็โอเครอดไปสัปดาห์หนึ่งหนึ่งสองเจ็ดนะ
ถอยมา ค่ะ ยืนได้ยืนได้ทำเป็นวิ่ง
หนึ่งสองเจ็ดจุดห้า รอ รอไปสัปดาห์หนึ่งนะครับ
ค่ะ อืม
สาเหตุต้องเงินไม่พอสองก็คือเล่นสั้นหุ้นใหญ่เล่นไม่ได้หุ้นใหญ่เล่นไม่ได้นะครับ
ค่ะ
ก็มาเล่นหุ้นเล็ก นะครับเล่นหุ้นกลางนะเราก็เล่นสั้นก็ทำให้ตลาดผันผวนนะครับ กองก็ไม่มีตังค์นะครับก็ประมาณนี้ไปดูตัว
อืม
ตัว ทีเฟกดีกว่า
ค่ะ
นะครับ ทีเฟกนี่พูดถึงสัญญาณทางเทคนิคใน time frame day นะก็ ก็ยังไม่ confirm นะเพียงแต่บอกว่าชะลอการลง นะครับชะลอการลงนะ
ค่ะ
วันนี้ขึ้นไปก็ไปชนนะครับเก้าห้าสี่ เก้าห้าหกเนี่ยอันนี้ชนก่อนนะ
ค่ะ
เก้าห้าสี่ เก้าห้าหกก็จะเป็นเส้น moving นะครับ คือต้องวิ่งขึ้นไปยืนให้ได้ก่อนนะครับที่เก้าห้าเก้าห้า
อืม
ยืนเก้าห้าได้ถึงจะ confirm ได้นะครับว่าจะวิ่งวิ่งกลับนะ นะครับอันนี้ทีเฟกนะฮะ
ค่ะ
ส่วนส่วนตรงนี้ก็สั้นๆเลยนะ ก็น่าจะลุ้นนะว่า time frame หนึ่งร้อยยี่สิบเนี่ย ก็ก็น่าจะแปลงกายไปแล้วนะแล้วก็อาจจะอาจจะวิ่งขึ้นไปได้เลยนะครับ
อืม
ยังยังไม่ได้บอกว่าจะหลุด time frame หนึ่งร้อยยี่สิบเริ่มมีสัญญาณซื้อนะครับคือ time frame day เนี่ย สัญญาณซื้อจากแท่งเทียนต้องรออีกแท่งหนึ่งเหมือนกันนะครับ
เพราะ time frame day มันยังขึ้นยืนไม่ได้
ก็ ใคร ลองเออ time frame day มัน confirm เฉพาะแท่งเทียนแต่ indicator มันไม่ confirm นะ
อ่าได้ค่ะรอวันจันทร์ต่อ
มันก็บอกว่ามันก็จะอาจจะเหวี่ยงอยู่แถวๆนี้ได้นะครับ
ค่ะ
ก็ แนวรับก็ยังใช้ที่เดิมนะเก้าสี่สองเหมือนเดิม
ค่ะ
ถ้าลงไปก็เก้าสี่สองนะ
อืม
ก็ใครจะเล่นสั้นมาจากเมื่อเช้าเก้าสี่สองจะปิดไปเก้าห้าหกนะก็วันจันทร์ก็รอเล่นใหม่ ก็ประมาณเนี้ยนะครับ
ค่ะอ่าทองคำค่ะ
หรือไทยมาจากข้างล่างแล้วจะถือถือก็รอทนเหวี่ยงนะครับ
ค่ะค่ะ
ทนเหวี่ยงถ้าถ้าใช่เพราะมัน break trend แล้วเนี่ยนะ break trend ละ break trend ละ มันก็อาจจะขึ้นไปได้สูงกว่านี้นะฮะ ทองคำก็ลงมาแล้ว
ค่ะ
นะครับ อืมก็ดูที่นะครับ ลงแล้วล่ะนะฮะหนึ่งเจ็ด หนึ่งเจ็ดสามสามประมาณนั้นนะ ก็หนึ่งเจ็ดสามสามดูเทคนิคเดี๋ยวคืนนี้เจอกันใช่ไหม
ค่ะใช่ใช่ทุ่มครึ่งอืม
เออเออเออ กี่โมงนะ
ทุ่มครึ่งค่ะ
อ๋อทุ่มครึ่งโอเค จะได้นอนก่อน
ว้าย <laughs> อย่าเลย
<laughs> ทองคำก็ก็การลงตรงนี้ยังไม่ได้บอกว่าให้เข้าลองนะ
ค่ะ
ยังยังย่อย่อย่อได้อยู่นะครับ ก็จะมีแถวๆแน่นๆก็คือหนึ่งเจ็ด หนึ่งเจ็ดสามสามอะไรประมาณนี้ นะ
ย่อลองตัวนั้นนะฮะ
อืมทองคำก็จะเป็น ใช่ใช่เป็นย่อลอง
ค่ะ
ทองคำต้องต้องต้องย่อลองแล้วนะ
อืม
หนึ่งเจ็ดสามสามหนึ่งเจ็ดสามหกเนี่ยเป็นแนวรับที่แข็งแกร่งนะไม่ควรหลุดเลยหนึ่งเจ็ดสามสี่
กำลังเลี้ยงขึ้นไปข้างบนอยู่เนาะ
ถ้าหลุดหนึ่งเจ็ดสามสี่มันก็จะทำให้แท่งเทียนเดย์ไม่สวยนะครับ
อืม
มันมันอาจจะลงไปหลุดไปข้างล่างนะแต่เราดูเราดูนี่แล้วกันครับหนึ่งเจ็ดสามสามสามจุดเจ็ดสี่เนี่ยอย่าต่ำกว่านะ ถ้าไม่ต่ำกว่าก็ก็น่าจะน่าจะเป็นจุดที่ลงมาแล้วต้องลองนะนะไหมครับ
ค่ะ
อืม เมื่อวานแนะนำก็คือว่าขึ้นมาจากตรงนี้ให้ปิดก่อนเมื่อเช้าก็ยังแนะนำให้ปิดนะ
หนึ่งเจ็ดห้า
นะครับ
ห้า
อืมใช่แต่นั้นเราต้องต้อง pattern double bottom ก็ย่อก่อนอยู่แล้วนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็ย่อก็อย่าเยอะมากนะครับแต่เนื่องจากทองไม่เหมือนหุ้นนะ
อืม ค่ะ
บางทีมีอะไรเหวี่ยงแรงๆได้ นะครับ
ค่ะ อ่ะได้ค่ะพี่นิพนธ์ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
ประมาณนั้นครับสวัสดีครับ
ค่ะก็ตามไปแต่วันจันทร์เรายังไม่หยุดนะคะนักทุนเรายังเจอกันอยู่ แต่คืนนี้ทองจะได้อะไรหรือเปล่าเดี๋ยวตามกันสำหรับ วี ไอ พี อ่าแฟนคลับ วี ไอ พี เจอกันใน Facebook ปิดนั่นเอง เดี๋ยวพักสักครู่นะคะในช่วง